สวัสดีค่ะ พบกับการทำนายไพ่ยิปซีประจำเดือนพฤษภาคม สองห้าหกสี่ กับอาจารย์ปุ๊กกี้ทางช่อง YouTube ปุ๊กกี้ พยากรณ์นะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศีกันย์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยาถึง สิบหก ตุลา หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกันย์ก็สามารถรับชมได้ด้วยเช่นกันค่ะ ก่อนที่จะทำนายนะคะ ก็เหมือนอย่างเช่นทุกคลิปเลย ต้องขอเรียนแจ้งไว้นะคะว่าการทำนายเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เป็นการดูดวงส่วนตัว ไม่ใช่ดวงเฉพาะ ดังนั้นผลของการทำนายอาจจะมีความตรงหรือไม่ตรง หรืออาจจะเกิดสลับสับเปลี่ยนตามหน้าไพ่ได้ด้วยนะคะ ดังนั้นก็ขอให้ทุกๆท่านเลือกรับแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่เป็นพลังงานทางด้านบวกนะคะ นำเป็นเป็นข้อคิด ข้อปฏิบัติหรือว่าข้อควรระวังนะคะ ในชีวิตประจำวันของทุกๆท่านกันนะคะ สิ่งไหนที่ไม่ดีไม่ชอบไม่ใช่สามารถที่จะปล่อยผ่านได้เลยนะคะส่วนท่านใดที่สนใจอยากจะเช็คดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะ ทางที่อยู่ที่ขึ้นทางด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับการที่ให้กำลังใจอาจารย์ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะคะ ส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้กดนะคะ หลังจากจบคลิปแล้วรบกวนช่วยกันกดเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ วันนี้เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าราศีกันย์หรือลัคนาราศีกันย์จะเป็นอย่างไรในช่วงเดือนนี้ไปชมกันเลยค่ะสำหรับชาวกันลัคนากันนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เปิดไพ่ขึ้นมาก็ได้ห้าถ้วยอืมนะคะ แล้วก็ได้ไพ่สิบไม้เท้านะคะ อาจจะเป็นหนึ่งในอีกหลายๆราศีนะคะ ช่วงนี้ที่ไพ่ถ้วยห้าถ้วยแปดถ้วยขึ้นมาค่อนข้างที่จะบ่อยเลยนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นแบบผลกระทบนะคะที่ได้จากเรื่องของการระบาดนะของโรคโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไพ่ห้าถ้วยนะล้มไปสามถ้วยแต่สองถ้วยยังเหลือเนาะแสดงว่าคุณก็ยังมีไฟอยู่นะชาวกันลัคนากันค่ะ ยังไงคุณก็ต้องสู้นะคะ เพราะว่าไพ่สิบไม้เท้าเนาะได้ขึ้นมาแล้ว ฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันอาจจะเหมือนไม่ทำก็ต้องทำอืมนะคะ ไม่สู้ก็ต้องสู้นะคะ ชาวกันในช่วงนี้ แล้วตอนนี้ชาวกันก็ยิ่งสู้สุดสุดแรงกายแรงใจด้วย เพราะว่าได้ไพ่สองเหรียญนะคะ ทีนี้สู้อย่างไรนะคะ สู้ในเรื่องอะไรบ้าง แน่นอนนะ มันอาจจะต้องหนีไม่พ้นในเรื่องของสู้ในเรื่องของการทำงานนะ ในเรื่องของธุรกิจนะ ชาวกันลัคนากันนะช่วงนี้เนี่ยบางทีอ่ะหลายๆท่านเลยนะคะ อาจจะไม่ได้ทำแค่งานประจำอย่างเดียวนะ หรือไม่ได้ทำแค่ธุรกิจตัวเดียวเท่านั้นนะ อาจจะมีเกณฑ์การที่อยากที่เสาะแสวงหาเพิ่มเติมในเรื่องของธุรกิจเสริมนะหรือใครท่านที่ทำอยู่แล้วนะคะ อาจจะมีเกณฑ์การต่อยอดพัฒนาหรือการที่เราอยากที่จะหาอะไรใหม่ๆเข้ามาเสริมให้กับสิ่งที่เราทำอยู่นะหรืองานประจำของคุณก็อาจจะทำไปด้วยรูทีนไปด้วย บางคนก็ work from home อะไรเงี้ยแล้วก็หาธุรกิจหาสิ่งที่มันเป็นรายได้เสริมอื่นๆด้วยเช่นกันนะคะ จะเป็นในเรื่องของตัวแทนนายหน้าก็ได้เนาะบางคนอาจจะไปรับของมาขายนะขายทางออนไลน์ ขายตามตลาดอะไรเงี้ยนะคะก็อยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างที่จะดีนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ได้รับการตอบรับต่อยอดนะขยายได้อย่าง มีแนวโน้มเป็นทางที่ดีด้วยนะคะ เพราะว่าไพ่สิบไม้เท้าเนี่ยขึ้นเนี่ยแสดงว่าตอนนี้ชาวกันลัคนากันขยันมากๆนะคะ ขยันทั้งเรื่องงานด้วยเรื่องของธุรกิจด้วยนะคะ พยายามอยากที่จะสร้างตัวเองสร้างรายได้นะคะ คือรายได้นี่แหละเป็นปัจจัยหลักนะคะนี่เพิ่งแล้วก็ได้หกถ้วยด้วยนะคะ คือสร้างรายได้ตรงนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณอาจจะมีภาระนะคะ คุณอาจจะมีภาระในการผ่อนบ้านผ่อนรถอยู่แล้วตรงนี้แน่นอนนะคะอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ถ้าท่านใดที่ยังไม่มีนะคะ คือเกณฑ์หลักของคุณน่ะ เป้าหมายหลัก คุณอาจจะอยากซื้อบ้านนะ ซื้อรถ หรือว่าซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะ คอนโดก็ได้ หรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นในลักษณะของอสังหาริมทรัพย์นะคะ หรืออาจจะซื้อที่ดินก็ได้นะคะ บางบางท่านเนี่ยอาจจะมีการเล็งๆไว้นะ มองมองไว้ว่า เอ๊ะ เราอยากที่จะซื้อที่นะ ซื้อที่เพื่อที่เราจะสร้างบ้านนะ หรืออาจจะมีสวนเกษตรเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ในพื้นที่บ้านด้วยก็ได้นะคะ ตรงนี้เป็นความใฝ่ฝันนะคะ ซึ่งทำให้ชาวกันลัคนากันนะช่วงนี้ต้องทำนะ ไม่ไม่ทำไม่อยากทำก็ต้องทำนะ เหมือนถูกบังคับนะ เป็นกฎ เป็น เป็นอะไรที่มันจะต้องทำนะคะ ฉะนั้นก็สู้กันต่อไปนะคะ การงานธุรกิจของคุณเนี่ยช่วงนี้ก็คุณก็สามารถที่จะแบ่งนะ แบ่งเวลาได้อย่างลงตัวเลยนะ ถึงแม้ในใจลึกๆของตัวคุณเองเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็แบบโอ้แอบเหนื่อยเหมือนกันเนาะอะไรเงี้ยเหมือนแอบท้อว่าแบบทำไมฉันจะต้องทำงานหนักขนาดนี้ด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณก็สู้แหละอืมนะคะ อีกครึ่งหนึ่งของตัวคุณเนี่ยคุณก็โอ้ยฉันก็ต้องทำแหละอะไรเงี้ยนะคะ คือยังไงก็ยังคงไปได้แล้วก็ manage ได้นะคะ control ได้ในเรื่องของทั้งงานประจำในเรื่องของธุรกิจนะ แล้วก็หลายๆภาคเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานประจำธุรกิจเนี่ยก็ยังคงไปต่อนะไปต่อได้ใครที่อยากหางานนะช่วงนี้แบบบางคนตกงานก็ได้บางคนแบบรู้สึกว่าอยู่บ้านว่างๆเหงาๆอะไรเงี้ยไม่รู้จะทำอะไรงานประจำก็ไม่อยากที่จะทำหรือเปล่านะก็อาจจะไปเป็นลักษณะของงานที่มันเป็นกึ่งฟรีแลนซ์ก็ได้นะคะงานตัวแทนนายหน้าขายของอะไรอย่างเงี้ยนะก็อาจจะมีทำให้ชาวกันลัคนากันบางท่านเนี่ยจะมีการทำลักษณะนี้นะที่ไม่ได้เป็นงานประจำอาจจะเป็นงานกึ่งฟรีแลนซ์ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะก็การงานอยู่ในเกณฑ์ที่ทางที่ดีอะนะก็อาจจะไม่ได้ทำอย่างเดียวนะอาจจะมีโปรเจกต์อะไรมากมายหลายอย่าง ซึ่งคุณก็สามารถที่จะจัดสรรเวลาหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างได้ให้มันลงตัวนะคะโดยที่ไม่กระเทือนไปเรื่องของงานประจำด้วยแล้วก็ ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณด้วยนะคะทีนี้มาดูในเรื่องเงินเลยดีกว่านะ อย่างที่บอกไปนะคะเรื่องเงินค่อนข้างที่จะดีเพราะได้ไพ่หกถ้วยนะคะมีเกณฑ์ได้เงินเก่าๆนะได้เงิน <laughs> ไม่ใช่เงินแบบแบงก์เก่าๆนะคะไม่ใช่นะคือได้เงินเก่าๆหมายถึงว่าได้เงินตกเบิกได้เงินจากค่าประกันค่าอะไรที่แบบว่ามันถูกดองไว้อืมนะเงินดองเงินที่แบบว่าบางคนเขายังไม่จ่ายคุณหรือพูดง่ายๆว่า อาจจะมีเกณฑ์ได้หนี้เก่านะหนี้เก่ากลับคืนมาอาจจะมีคนมาใช้หนี้อะไรเงี้ยนะคะก็ค่อยๆทยอยผ่อนส่งมานะก็ยังดีกว่าไม่ได้นะคะแล้วก็การเงินที่มาจากในเรื่องของการงานการทำธุรกิจเนี่ยก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะอย่างที่อาจารย์บอกไปเมื่อกี้นี้ว่าใครทำตัวแทนในหน้าเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องสำอางอาหารเครื่องดื่มเกี่ยวกับอุปกรณ์การการเกษตรอุปกรณ์ในเรื่องของ กีฬาอ่ะก็ได้แล้วก็อุปกรณ์เกี่ยวกับพวกเหล็กพวกอะไรพวกสตีลอะไรพวกเนี้ยเครื่องครัวอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะคือมันเยอะมากเลยฉะนั้นคุณอาจจะไปเป็นตัวแทนนายหน้าหรือขายของอะไรประมาณนี้นะคะก็คือได้เงินจากธุรกิจการงานที่ทำนี่แหละนะคะใครถามถึงเรื่องเงินเดือนว่าจะได้เลื่อนไหมนะมีเกณฑ์ได้เลื่อนนะอาจจะนิดๆอะไรเงี้ยอาจจะแบบเออเจ้านายพอที่จะอนุมัติให้อะไรเงี้ยนะคะถ้าเกิดมีการปรับนะก็อาจจะมีเกณฑ์การปรับขึ้นนะไปในทางที่ดีขึ้นนะคะการเงินโอเคอะนะ ก็ใช้จ่ายอย่างประหยัดคุณทำได้อยู่แล้วนะคะคือคุณเป็นคนที่จัดสรรอะไรที่มันลงตัวอยู่แล้วนะคะฉะนั้นบางส่วนคุณอาจจะจัดสรรเพื่อที่จะไปซื้อบ้านนะอย่างที่อาจารย์บอกซื้อบ้านซื้อรถดาวบ้านอะไรเงี้ย ซื้อที่ก็สามารถที่จะทำได้นะคะแต่ทีนี้มันมันจะมีเรื่องนิดหนึ่งนะคะที่อาจจะต้องระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าได้ไพ่ The Moon ขึ้นนะคะได้ไพ่ The Moon เนี่ยบางทีถ้าเรามองในลักษณะของการที่คุณทำหลายๆอย่างนะธุรกิจการงานที่อาจารย์บอกไปเนี่ยบางทีมันอาจจะยังไม่ได้เวลานะหรืออาจจะต้องรอสักนิดหนึ่งนะบางที plan ที่วางไว้เนี่ยมันมาแล้วแหละแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้แบบปุ๊บปั๊บรวดเร็วทันใจนะอาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักนิดหนึ่งอาจจะติดอุปสรรคนะในเรื่องของการติดต่อประสานงานนะคะในเรื่องของการที่แบบยื่นเรื่องไปบางคนอาจจะยื่นเรื่องไปเพื่อที่ขอเปิดธุรกิจอะไรเงี้ยการเป็นนายหน้าตัวแทนอาจจะแบบได้รับการล่าช้านะนิดหนึ่งนะคะแต่ตรงนี้มันก็ไม่ใช่อุปสรรคใหญ่นะคะแต่ว่าการติดต่อประสานงานของคุณมันก็ดีอยู่แล้วนะจะมีเพื่อนๆพี่น้องเพื่อนฝูงเนี่ยคอยช่วยเหลือนะคะเพราะได้ Ace of Wands นะคะหรือบางคนเนี่ยทักชักชวนคุณเลยก็ได้อ่ะเฮ้ยไปทำด้วยกันไหม อืมนะไปลงหุ้นกันไหมนะไปทำตัวแทนนายหน้าด้วยกันไหมนะมียื่นข้อเสนอมาให้อะไรเงี้ยนะคะแล้วคุณก็อาจจะพิจารณานะตรงจุดนั้นก็แล้วแต่คุณแต่ว่าอาจจะแบบว่าไม่ได้ปุบปับนะคะหรือไม่ได้รวดเร็วตามใจที่คุณต้องการนะอาจจะต้องอย่างน้อยๆเนี่ยสองสัปดาห์นะคะสองหรือปลายปลายเดือนก็ได้อืมนะคะจะมีเกณฑ์การประมาณปลายปลายเดือนที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆนะหรือบางสิ่งบางอย่างมันเริ่มไปแล้วแหละแต่มันแบบมันติดในเรื่องของเอ่อ condition บางอย่างในเรื่องของ เงื่อนไขบางประการนะที่ทำให้คุณต้องล่าช้านะคะแต่ก็ถือว่าก็ยังได้ทำนะอืมนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ต้องระวังก็คือ The Moon ขึ้นนะช่วงนี้ที่อโคจรก็คงจะไม่ค่อยได้ไปกันแล้วเนอะพวกผับบาร์อะไรพวกนี้อาจจะถูกในเรื่องของการปิดไปก่อนอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปตรงจุดนี้นะคะแต่สิ่งที่มันต้องเตือนก็คือ The Moon ขึ้นนะอาจจะต้องระวังในเรื่องของการที่ไปในสถานที่เปลี่ยวๆนะที่บ้านอะไรเงี้ยนะคะใครไม่อยู่บ้านก็พยายามล็อกบ้านล็อกรถให้ดีนะคะก็อาจจะ เหมือนต้องป้องกันไว้นิดหนึ่งนะคะบางท่านนะช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีลางสังหรณ์นะมีลางสังหรณ์แปลกๆหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะหรือบางบางอย่างเนี่ยอาจจะเป็นลางสังหรณ์ที่ดีนะเป็นลางสังหรณ์ที่ดีหมายถึงว่าอาจจะฝันดีอะไรเงี้ยนะคะคือแบบเหมือนมีอะไรที่เหตุการณ์ที่มันเป็นเรื่องที่เราอาจจะอธิบายลำบากเนาะเป็นลางสังหรณ์ก็ว่างั้นเถอะตอนนี้ เดอะมูนขึ้นเขาบอกว่าเจ้าที่แรง นะคะเจ้าที่แรงเนี่ยก็อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องใช้วิจารณญาณนะคะอันนี้ก็อาจารย์ก็พูดตามหน้าไพ่เช่นเดียวกันก็อาจจะบูชาเจ้าที่นิดนึงนะหรือว่าแบบว่าเออไหว้เจ้าที่เจ้าทางหรือที่บ้านนะคะก็อาจจะทำให้ มีโชคลาภหรือว่าเป็นสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นในชีวิตคุณก็ได้นะคะตรงนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อนะคะต้องย้ำกันอีกทีนึงแล้วแต่ความเชื่อนะจ๊ะอืมนะคะก็อันนี้ก็คือสิ่งที่อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะแล้วก็เรื่องอะไรอีกมาในเรื่องของความรักนะความรักทำไมต้องทำเสียงลึกลับด้วยนะคะในเรื่องของความรักมาความรักนะคะได้ King of Cups นะคะใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะช่วงนี้คู่นี่แบบหรือแฟนเนี่ยแบบโอ้ดีอ่ะเอออะไรเงี้ยดีดีดีใจหายดีแบบดีจนแบบว่าน่าสงสัยหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะคะคือบางทีช่วงนี้เนี่ย ชีวิตรักชีวิตคู่ของคนที่มีคู่หรือคนที่แต่งงานแล้วเนี่ยช่วงนี้ค่อนข้างที่จะ happy นะ happy ในลักษณะที่ว่าเออเขามีความเอาใจใส่นะคะคู่ครองเราเนี่ยอาจจะมีความเอาใจใส่หรือคุณอาจจะมีความเอาใจใส่กับเขาก็ได้นะคะคือสลับกันก็ได้หรืออาจจะทั้งคู่เลยก็ได้นะคะช่วงนี้ความรักหวานชื่นนะคะมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้เงินอ่าไม่ใช่แค่หวานอย่างเดียวนะเอาเอาเงินไปด้วยจ้ะอะไรเงี้ยเป็นสายเปย์นะมีแฟนสายเปย์อยากได้อะไรจัดให้นะมีอยากได้แบงค์เทาๆสักปึกหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะก็อาจจะแบบจัดให้นะคะคือตรงจุดนี้มันมีความความรักที่มันเป็นลักษณะของการที่เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็เป็นการช่วยเหลือนะซึ่งกันและกันใครที่เงินช็อตนะเงินขาดหรือว่าเงินไม่พอใช้ <laughs> สะกิดคุณแฟนนะคะคุณแฟนอาจจะช่วยได้เนาะหรือไม่อาจจะสลับกันก็ได้นะคะคุณอาจจะช่วยเขาก็ได้คือช่วยกันไปช่วยกันมาแล้วก็ประคับประคองชีวิตคู่นะบางทีอาจจะแบบว่ามีโมเมนต์หวานๆนะคะให้กันนะอย่างที่อาจารย์บอกสายเปย์มีดอกไม้มีอะไรที่มันเป็นลักษณะของความประทับใจนะคะให้กันและกันนะทีนี้คนโสดอย่าไปตาร้อนนะคะอย่าไปตาร้อนกับคนที่มีคู่เขานะคนโสดก็อาจจะมีนะนะคะอาจจะมีนะคะอาจารย์ไม่ใช่มีอาจจะมีมีเกณฑ์นะคะมีเกณฑ์ที่จะได้คนที่เข้ามานะเขาหรือเธอจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่นะคะอาจจะมีรูปร่างลักษณะขาวท้วมอืมนะคะขาวท้วมใจดีใช่นะคะเหมือนลักษณะเป็นลักษณะสายเปย์นะถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นผู้หญิงก็ไม่เห็นเป็นไรก็สายเปย์ได้เนาะอืมก็สามารถที่จะแบบว่าเออเหมือนทำให้เรามีความสุขนะสายเปย์ในที่นี้มันอาจจะไม่ได้หมายความว่าทรัพย์สินเงินทองอย่างเดียวแต่เขาหรือเธอเนี่ยอาจจะเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขนะอาจจะเป็นคนที่แบบว่าทำให้เรายิ้มได้นะมีความสุขในท่ามกลาง ภาวะความตึงเครียดนะของเศรษฐกิจหรือของอะไรหลายๆอย่างเนาะที่เราต้องเจอกันเนี่ยอาจจะแบบมีคนลักษณะนี้เข้ามาทำให้เป็นเหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจอืมนะทำให้เรารู้สึกว่าโอเคเราเรามีแรงที่จะไปต่อนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ตรงนี้นะมันอาจจะมาในลักษณะของความที่เป็นเพื่อนกันนะเป็นเพื่อนกันมาก่อนรู้จักกันมาก่อนเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้เป็นเพื่อนที่มหาวิทยาลัยก็ได้เนาะถ้าน้องๆหนูๆคนไหนนะคะที่ยังไม่มีแฟนเนาะ <laughs> นะคะก็อาจจะแบบว่าเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วก็รู้จักมักจีกันแล้วก็เข้ามาเป็นคนตลกเป็นคนแบบแฮปปี้อ่ะเอออยู่ด้วยแล้วแบบว่ามีความสุขนะคะคือช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเกณฑ์ไพ่นะคะทั้งความรักของคนที่โสดและมีคู่ด้วยค่อนข้างที่จะสดใสนะคะแต่ตัวคุณเองอาจจะแบบไม่ค่อยโอเคเนาะเหมือนเหนื่อยๆท้อๆนะคะก็อย่าไปท้อไปเนาะสิ่งที่ดีๆก็มีอยู่นะคะในชีวิต ฉะนั้นเราต้องสู้นะคะมาทีนี้มาดูในเรื่องของบทสรุปกันนี่ไงมาเลยเห็นไหมเก้าดาบนะคะฉะนั้นเนี่ยบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคุณอย่าไปคิดจิตตกระแวงอะไรมากเกินไปนะคะแล้วก็พยายามคิดบวก นะคะอย่าไปคิดอะไรที่มันเยอะเพราะว่ามันไม่ดีหรอกนะต่อทั้งเรื่องของสุขภาพจิตและก็สุขภาพกายของคุณด้วยนะคะถ้าเกิดว่าจะมีสุขภาพในเรื่องของเล็กๆน้อยๆที่เป็นเรื่องของสุขภาพเนี่ยอาจจะระวังเรื่องของการดึกนอนดึกอืมนะคะนอนไม่ค่อยหลับหรือนอนพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอทำให้มีปัญหาในเรื่องของระบบสมองนะบางทีก็เบลอๆอะไรเงี้ยนะตื่นเช้าไม่ยอมกินข้าวเช้าอะไรเงี้ยฉะนั้นตรงเนี้ยต้องดูนะคะต้องดูแลนะต้องดูแลตัวคุณเองนะคะก่อนที่จะไปดูแลคนอื่นนะยังไงก็อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวกันและคณะกันในช่วงเดือนนี้ขอให้ มีความสุขนะทุกๆเรื่องเลยนะคะแล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะ ย้ำหนักย้ำหนาเนาะหลังจบคลิปแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจอยากจะเช็คดวงส่วนตัวนะติดต่อมาเลยค่ะนะ ไลน์ แอดนะของอาจารย์นะคะก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะวันนี้ขอขอลาไปก่อนละสวัสดีค่ะ